ก็กลับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ LINE เกมเศรษฐีนะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ FST Channel นะครับวันนี้ก็เป็นรายอีเวนต์ใหม่นะครับ แล้วก็กิจกรรมมาใหม่มากมายนะครับแล้วโอเคนะครับเราจะไปดูกันดีกว่า ในนี้มันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ มาเยอะเลยครับเดี๋ยว อันดับแรกนะครับก็ ก่อนกลับไปนะครับก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับโอเคนะครับเราจะไป ลุยกันว่า จะไปดูที่ ภารกิจกันก่อนนะครับโอเคภารกิจก็มาใหม่เลยนะครับ ภารกิจนี้เลยนะครับก็บัตรผ่านสุ่มรายวันนะครับก็ให้เราไปซื้อตรงนี้เลยนะครับ นี่ซื้อนี่มาเลยครับก็ สามารถได้รับมากกว่า 5,000 เพชรนะครับผมซื้อไปแล้ว โอเค เดี๋ยวไปที่อีเวนต์กันแล้วกันนะ ก็นี่นะครับก็ ทำเยอะนะครับก็ถึงวันที่ 11 สิงหานะครับ หมดเขตนะครับ แล้วก็นี่มาใหม่ครับการตัวละครมาใหม่นะครับก็ ตัวละครมาใหม่สุดแกร่งได้นะตัวน่ารักนะครับก็ พุดดิ้งในชุดกันฝนนะครับเอ็ดบวกนะครับ นี่นะครับก็อีเวนต์เพื่อได้รับจะได้รับกล่องพรีเมียมนะครับภายใน เมื่อในกล่องนี้ไม่ได้อะไร กล่องสุ่มรูนะครับคูณหนึ่ง ก็ตามนี้ครับตาม อีเวนต์แล้วที่เราหาก็ นี่รับกระดาษขอพรสีแดง A บวกนะครับ2ใบแล้วก็ สีเหลืองนะครับ2ใบนะครับ นี่สีขาวนะครับ A 2ใบครับก็จะได้มานะครับแมวนะครับที่ถูกอัญเชิญนะครับ ก็เป็นการสุ่มแจ็คพอตนะครับสุ่มเมกาแจ็คพอตนะครับแล้วก็แพ็กเกจวัตถุดิบ อีเวนต์นะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนแล้วก็ราคาแพ็กเกจนะครับ ที่จะตามหานะครับ แล้วก็ตำนานคิมูนะครับ ตัวเก่าอ่ะมันเป็นการ์ดเก่าแล้วเอามาขาย คิมู นี่นะครับ ก็ได้2แบบนะครับใครจะหาการ์ดใหม่หรือจะเอาตัวนี้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ใช้การ์ดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูที่อันนี้กัน ก็คุณสมบัตินะครับ ก็ จีของมันนะครับว่าเมื่อทอยลูกต่อผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับโอกาส 75% นะครับใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงนะครับ ยกเว้นข้อกระแสผลนะครับ เมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังโอกาส 50% นะครับย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะครับและ เพื่อไม่แสดงผลเติบโตบวกอีก 10% นะครับ และเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับโอกาส 70% นะครับ แล้วค่าผ่านทางที่ถูกคืนในพื้นที่ที่ตก แล้วก็สุ่มเพิ่มค่าผ่านทางพื้นที่ของฉันทั้งหมดนะครับ คูณ2คูณ4คูณ8นะครับ ประมาณนี้ครับที่ ก็ skill ติดตัวของ ตัวนี้นะครับก็เมื่อก่อสร้างโอกาส 45% นะครับย้ายทันทีไปยังพื้นที่ของฉันนะครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับโอกาส 65% นะครับชาร์จโล่สูงสุด2ครั้งนะครับ และเมื่อทอยต่อโอกาส 80% นะครับเลือกหน้าหลังและทอยนะครับ มันจะเป็นสายทั่ว สายทวิตเตอร์นะครับ สายแบบ จบไวนะครับ นี่ไม่ใช่สายลงลาย ตัวนี้จะเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แล้วแต่คนชอบนะ โอเคไม่จะเอาการไหน แล้วแต่คนชอบแล้วกัน แล้วก็ที่เครื่องราง Limited Edition นะครับ นี่เลยนะครับ ก็เป็น ที่โดนัทแปลงร่างที่แปลกนะครับ อันนี้มันที่ใหม่ แล้วก็อีเวนท์ที่ข้างล่างนะครับ ให้เราตามหาก็นี่เลย คัน A บวกนะครับ 2 ใบแล้วก็ เพื่อนโดนัท A 3 ชิ้นนะครับ <coughs> พูดผิด 3 ชิ้น ก็จะได้มาร้านค้าโดนัท S สะสมถึง4 <coughs> สะสมถึง4อันนะครับ ถึงจะได้นี่มา S บวก พอได้ S บวกมาปุ๊บ ให้เรามาแลกอันนี้นะครับ นี่เลย Limited Edition โดนัทใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเติมอ่ะ อยู่ที่ร้านค้าแจ็คพอต จะอยู่ที่แพ็กเกจ นี่ เราซื้อ ก็ประมาณนี้แล้วกัน อีเวนท์ที่ อันนี้ก็อีเวนต์ แปลงร่างแหละ แล้วก็อีเวนต์พิเศษนะครับ สะสมโดนัทวาซาบิ S ครบ5ชิ้นนะครับรับ 1,000 เพชร อย่าพลาดกับรางวัลเมื่อเพิ่มชนะเล่นอันนี้รางวัลล็อกอินแล้วนะครับทุย รางวัลล็อกอินนะครับวันละ1ครั้งนะครับ แล้วก็ชนะ1รอบ A บวกวันละ1ครั้งเล่น1รอบวันละ3ครั้งนะครับ ก็ไปนี่เลย ล็อกอินครบ5ใบนะครับ5ครั้งก็จะได้เพชร 1,000 เพชรนะครับ A บวกคือเล่นรอบนะครับ ให้500เพชร นี่อะไรรางวัล เล่นนี่ เล่นรอบชนะนะครับ ได้5,000ไอ้ทุย500เพชร นี่เล่นรอบ3รอบ แต่ A มา นี่ก็วิธีการเล่น <coughs> ก็ประมาณนี้แล้วกัน วิธีร้านค้านะครับ นี่ก็มาใหม่ซื้อ ตัวสุ่มสงสัยจะได้อันเดียวไม่คุ้มนี่ก็ผ่านไม่ มันก็ไม่มาทำอะไรมากมาย นี่เท่าไหร่35 บาทอะ ลูกบาศก์เพชร500 ถึง 1,000 เพชร นี่อีเวนต์การ์ดตัวละครนะฮะ นี่ให้เราซื้อ แล้วก็อีเวนต์ที่เครื่องรางนะครับนี่เลยครับ skin Limited Edition นะครับให้เราเติม สุ่มซื้อ แล้วก็ประมาณนี้กัน พิเศษก็ไม่มีอะไรแหละคงเหมือนเดิม โอเค โดนัท นี่เป็นแสงแห่งเกียรติยศนะครับ ที่เราซื้อ คงจะไม่มีอะไรแหละเหมือนเดิม ก็ คงจะผ่านเหมือนเดิมอะวันนี้ แล้วก็รับฟัง คงจะผ่านอะผม ช่วงนี้เก็บเพชรก่อนหมดไปตั้งแต่วิธีที่แล้วแหละ โอเค อ่ะก็ประมาณนี้ อยู่3,800เก็บอีเวนต์หน้ากัน อีเวนต์นี้ก็ผ่านกันนะขอผ่านแล้วกันนะครับโอเคครับผมก็มารีวิวแค่นี้นะครับก็ คงจะไม่ได้ทำรีวิว ก็ประมาณนี้กันเนาะใครจะผ่านก็ผ่านใครจะเก็บไว้ก็เก็บเพชรไว้นะครับเพื่อ อีเวนต์หน้าจะดีกว่านี้ โอเคก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับอันไหนที่ พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะไว้เจอกันคลิปหน้ากันว่าจะเป็นคลิปอะไรกันนะครับติดตามกันชมด้วยนะครับก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ